สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถกระบะคันนี้เลยนะคะ ลูกค้ามาใหม่เลยสวยมากนะคะ TOYOTA REVO ลูกค้าคันนี้เป็นกระบะแคปนะคะ ตัวมิดนะคะ 2.4 นะคะ ลูกค้าตัวเตี้ยสวยมาก ล้อแม็กลูกค้ามาแบบนี้เลย คันนี้ปี 2023 นะคะ 23 แท้เลยลูกค้า นี่ให้ดูล้อแม็กใกล้ๆก่อนนะจ๊ะ คันนี้สวยมากลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ข้างในนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ข้างในเป็นโทนดำนี่ ด้านในนะคะ ลูกค้าโหเบาะสวยสภาพใหม่ คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าตัวมิดนะคะ พวงมาลัยจะเป็น multifunction แล้ว ส่วนเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 20,000 กิโลลูกค้าต้องบอกว่ารถปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยไมล์แท้แน่นอน คันนี้หน้าจอเดิมนะคะ ลูกค้ามีช่อง USB ให้นะคะ แอร์ manual นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ลูกค้าข้างในก็คือสวยมาก แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวไปดูแคปด้านหลัง นี่ขึ้นลงค่อนข้างสะดวกเลย คันนี้ใหม่มากๆ ลูกค้าใหม่มากโหใหม่จริงเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวไปดูรอบคันกันก่อนนะคะ ลูกค้ารถสวยตรงปกแน่นอน ถ้าสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาดูได้เลยนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ร้านเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดบริการนะคะ ลูกค้า นี่เลยให้ดูช่วงล่างกันก่อน คันนี้เดิมๆนะคะ นี่เลยอุปกรณ์ยางอะไหล่นะคะ ครบแน่นอน โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาทนะคะ ทางร้านเรามีให้นะคะ ลูกค้ารถกระบะแบบนี้นะ ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ อันนี้เราก็มีให้เหมือนกันนะ นี่เลยลูกค้า ร้านติด MRT ด้วยนะจ๊ะ สถานีบางกระสอทางออกที่ 1 นะคะ เปิดทุกวันเลย หรือว่าใครสะดวกขับรถมาก็ปักหมุดสหยานยนต์นะคะ รัตนทิเบศได้เลย เปิดทุกวันค่ะ มีที่เดียวนะจ๊ะมากันต่อกับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าคันนี้ 2.4 ให้ดูเลยลูกค้าเลขไมล์วิ่งแค่ 20,000 เอง เครื่องยนต์ใหม่กริปแบบนี้เลยนะคะนี่ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะคะ รับประกันให้ทุกคัน เลขไมล์แท้ทุกคันนะคะอ่ะมากันถึงราคาดีกว่าลูกค้ากับ TOYOTA REVO นะลูกค้ากระบะแคปนะคะ 2.4 ตัวนี้รุ่นมิด นะคะ ตัวเตี้ยราคาอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาท ใครสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจ หรือว่าจะทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีด้วยนะคะ ทุกที่ทั่วไทยเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ